การแปลงตัวเลขให้เป็นข้อความใน Excel นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีเลขอันนี้ 123.45 นะครับ ผมต้องการแปลงเป็นข้อความนะครับภาษาไทยนะ ผมก็เรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า BAHTTEXT นะครับ แล้วก็ ส่งค่าเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแปลงตัวเลขให้เป็นข้อความนะครับ ภาษาไทย ก็เรียกฟังก์ชันชื่อว่า BAHTTEXT นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า TEXT นะครับ อันนี้ก็จะแปลงได้หลายแบบเลยนะ ตัวอย่างเช่นนะผมจะแปลงเลขนี้นะครับ 1234.56 นะครับ ให้เป็นข้อความนะครับที่มี เหมือนกับเป็นการจัดรูปแบบแล้วกันนะ ให้มีลูกคอมมาคั่นที่หลักพันนะครับ ให้มีทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ผมใส่อีกสักตำแหน่งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เรียกฟังก์ชันที่ว่า TEXT นะครับ แล้วก็ระบุค่าไปนะว่าต้องการจะแปลงเลขนี้นะครับ ต้องการจะจัดรูปแบบนะครับ ให้ มีคอมมาคั่นหลักพันนะครับ แล้วก็มีทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะการแปลงตัวเลขนะครับให้เป็นข้อความที่มีคอมมาคั่นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการจัดรูปแบบอย่างนี้นะครับ เราทำที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปที่ ไม่ต้องเรียกฟังก์ชันก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ เช่น แปลงตัวเลขตัวนี้นะครับ ให้เป็นชื่อวันนะครับ ก็เรียกฟังก์ชันเดิมนะครับ ชื่อว่า TEXT เหมือนเดิมนะครับ ระบุค่าเข้าไปนะครับ ต้องการแปลงตัวเลขตัวนี้นะครับ เลข1ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น วันนะครับ ก็ระบุเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็น Sunday นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สังเกตว่าการใช้งาน TEXT นะครับ ก็จะ ส่งไป2พารามิเตอร์นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ถัดไปก็จะเป็น format ที่ต้องการนะครับ ก็คราวนี้ก็ถ้าเราอาจจะใช้ในการต่อข้อความกันก็ได้นะครับ เช่น ถ้าอยากจะรู้ว่าวันนี้วันอะไรนะครับ เราก็เขียนเข้าไปนะครับว่า เท่ากับนะครับ แล้วก็ TEXT นะครับ แปลงวันนี้นะครับ today นะเรียกฟังก์ชัน today นะครับ แล้วก็ระบุ format ไปนะครับว่าเป็นวันนะครับ อันนี้คือแสดงเป็น วันนะครับ เป็นชื่อวันของวันนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ เราอาจจะเขียนว่า today is นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อข้อความด้วยเครื่องหมาย ampersand นะครับ เนี่ย today is นะครับ แล้วก็นำชื่อวันมาต่อนะครับ enter นะครับ ก็จะบอกว่าเนี่ยวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็ตามในปฏิทินด้านบนนี้นะครับ Wednesday นะฮะ10วันที่ 12 นะครับ